ในข้อ 12 นะครับ ข้อนี้รู้พื้นที่นะครับ เดี๋ยวเราต้องเลือกใช้พายนะ มันคือกลุ่มของพื้นที่กับเส้นรอบวงโอเคนะ อย่างเงี้ย ตัวที่จะใช้เช็คก็คือหารด้วย 11 นะครับ เอา 1386 รู้พื้นที่หรือว่ารู้เส้นรอบวงนะครับ ก็เช็คโดยการหารด้วย 11 นะครับ 1386 หารด้วย 11 11 12 ได้ 132 ลบเหลือ 6 ชัก 6 ลงมา 11 6 66 โอ้ ลงตัวเลยด้วย ลงตัวเราก็ถือว่ารู้จบครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ 1386 หารด้วย 11 มันเท่ากับ 126 ลงตัวเลย ลงตัวเราก็ถือว่ารู้จบครับ เพราะฉะนั้นใช้พายเท่ากับ 22 ส่วน 7 เพราะฉะนั้นพื้นที่เท่ากับ 1386 ฝั่งนี้แทนที่ด้วยตัวสูตรของมัน พาย r กำลังสองเท่ากับ 1386 พายแทนด้วย 22 ส่วน 7 r กำลังสองก็คือ r คูณ r เนาะแล้วเป็น 1386 ย้าย 22 ส่วน 7 ข้ามไปฝั่งนู้น มันก็ต้องไปคูณด้วยส่วนกลับของ 22 ส่วน 7 คือคูณด้วย 7 ส่วน 22 เอาแค่นี้ก่อน งงๆไหมครับ ไม่งงนะ โอเคนะ บางคนอาจจะเอา 11 ตัด บางคนเอา 22 เลยนะครับ 1386 ตั้ง จะเอา 22 ไปตัดแล้วนะครับ จะเอา 22 ไปตัดแล้วนะ 22 1 22 นะ ได้กี่ครั้ง 22 6 ได้ 132 ลบกันเหลือ 6 ชัก 6 ลงมา 22 3 66 เพราะฉะนั้นมาตัดตัวนี้ได้ 63 นะ r คูณ r ลูกก็ต้องจัดให้เป็นเลขที่เหมือนกันคูณกัน ตอนที่เป็น 63 คูณ 7 อ่ะ เลขมันไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมครับแต่ใน 63 เนี่ยลูกก็นึกออกว่ามันมี 7 เป็นตัวประกอบใช่ป่ะ 63 ลูกก็เลยเขียนเป็น 9 คูณ 7เนี่ยเขียน 63 เป็น 9 คูณ 7 แล้วมันก็มี 7 ของมันอยู่แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ 63 คือตรงนี้ 9 คูณ 7 7 ที่มีตัวหนึ่งคือตรงนี้ ว่าไงนะลูก ใช่ แล้วก็แยก 9 ให้เป็นเลขที่เหมือนกัน 2 ตัวคูณกัน ก็คือ 3 คูณ 3 ใช่ไหมครับ แล้วลูกก็จัดแบ่งเป็นสองกลุ่มที่เหมือนเหมือนกัน สามตัวนี้ เอาไว้กับวงเล็บหน้าสามตัวนี้ไปไว้กับวงเล็บหลัง เจ็ดตัวนี้เอาไว้วงเล็บหน้าเจ็ดตัวนี้เอาไว้วงเล็บหลัง นั้นลูกก็จะได้ r คูณ r เป็น21คูณ21อย่างนี้ก็แปลว่ารัศมี r จึงเท่ากับ 21อ่ะ งงๆตรงไหนไหมครับ